ครับก็วันนี้สืบเนื่องจาก แอมเนี่ยนะฮะเขา ยื่นเอกสารต่อเจ้าที่ราชทัณฑ์นะฮะว่าจะขอพบผมนะเพื่อจะรับสารภาพนะครับนะก็ผมก็ลองมาฟังดูนะฮะว่าคือวันนี้เนี่ยเรามาสอบปากคำเขาอยู่แล้วนะครับนะในช่วงบ่ายวันนี้นะครับแต่ว่าเจ้าที่ราชทัณฑ์บอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะฮะเขายื่นเอกสารผ่านราชทัณฑ์ว่าจะขอพบผมนะแล้วก็จะขอรับสารภาพกับผมนะฮะ ก็ วันนี้เนี่ยเดิมเราขณะนี้ก็สอบปากคำอยู่นะฮะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จากการพูดคุยนะครับนะ ก็ต้อง เรียนว่าก็รับเพิ่มเติมในหลายประเด็นนะครับนะแต่ว่าประเด็นเรื่องการฆ่าทั้ง13ศพเนี่ยยังไม่ได้รับนะทั้ง14ศพเนี่ยยังไม่ได้รับนะแต่ว่าที่ให้การเพิ่มเติมมากกว่าเดิมก็คือ การเอาไซยาไนด์ให้กับก้อยนะอะไรต่างๆนะครับนะการเอาไซยาไนด์ให้กับก้อยอันนี้รับนะครับนะจากเดิมนั้นไม่รับอะไรเลยนะครับนะวันนี้ก็ให้การรับสารภาพ มากขึ้นนะแต่ว่าในส่วนศพที่เหลือเนี่ยนะผมก็บอกไปว่าเดี๋ยวมะรืนนะเดี๋ยวให้ไปตั้งสติให้ดีนะครับเดี๋ยวมะรืนเดี๋ยวจะเข้ามาคุยอีกทีหนึ่งไปเรียบเรียงก่อนนะครับ นะวันนี้ก็ในส่วนประเด็นของก้อยเนี่ยรับนะว่าเป็นคนเอาไซยาไนด์ให้กับก้อยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับนะว่าเป็นคนให้กินให้ดื่มหรืออะไรต่างๆนะครับนะก็ยังไม่ทั้งหมดนะครับนะก็ยัง มีการรับบางส่วนนะก็รับในข้อเท็จจริงบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยว แต่ส่วนนี้ผมก็ต้องเรียนตรงว่า เราไม่จะรอการรับสารภาพนะครับในเมื่ออยากพบก็ให้พบนะครับวันนี้เขาก็บอกผมว่าทนายเขาเนี่ยทิ้งเขาไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรทนายจะทิ้งไม่ทิ้งก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของ พนักงานสอบสวนนะครับเรามีที่สอบนะส่วนเขามีที่ให้การนะแต่ในเรื่องของการรวบรวมพยานฐานข้อเท็จจริงต่างๆนะครับนะในเรื่องของที่มาของไซยาไนด์นะครับก็เดี๋ยวเขาให้การเป็นประโยชน์หลายส่วนนะครับก็เดี๋ยวเราก็มาดูว่าที่เรา สืบสวนสอบสวนเนี่ยเมื่อผลการสืบสวนออกมามันตรงหรือเปล่า นะครับนะเท่านั้นเองนะครับครับผม
แล้วไซยาไนด์
ซ
ซอง
องใส่ไอ้ซองพลาสติกอะ ซองซิปอะนะครับนะซองซิป
อ๋อ
บรรจุอะไรข้างในเป็นบรรจุแคปซูลหรือบรรจุอะไร
ไซยาไนด์
เขาคือก็บอกว่าเป็นผง
แล้วเขาบอกว่าก้อยเอาไปผสมกับอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยเขาได้พูดไหม
เขาบอกเขาไม่รู้
อ๋อแต่ให้ไปเป็นซอง
ก็ให้เป็นซอง
อาจจะจีหนึ่งกรัมหนึ่งอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
เขาบอกว่า
เป็นน้ำ
ให้เป็นซอง
เป็นซอง
นะแต่ไซยาไนด์เนี่ย คืออย่างว่าแต่กินแค่ดม
เหม็นแล้ว
ก็ไปแล้วนะ
ท่านครับการสืบสวนสอบสวนของท่านเนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยคดียาเสพติดเนี่ยมีส่วนผสมของไซยาไนด์ด้วยนะฮะขอโทษครับ
คือยาเสพติดผมก็ไม่ทราบเท่าที่ผมรู้กันยังไงมันก็มีไซยาไนด์นะ นะแต่เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นที่เราต้องคืออย่างนี้วันนี้จากคำให้การของเขาอันไหนเป็นประโยชน์เราไปทำอันไหนไม่เป็นประโยชน์เราตัดออกนะเพราะว่าเรามีพยานฐานพื้นฐานอยู่แล้ว นะครับนะอันไหนไม่จริงก็คือไม่จริงนะครับนะบางอย่างที่เขาให้การมาก็ไม่ได้เป็นความจริงนะเราทราบอยู่แล้วเพราะเรามีข้อมูลคือ วันนี้พยานบุคคลเราสอบไปหมดแล้วแต่เข้าใจไหมครับ ไม่มีใครรู้ในนี้สำนวนนะเท่ากับผมเท่ากับคณะพนักงานสอบสวนเพราะฉะนั้นเขาจะพูดอะไรเนี่ยบางอย่างก็ขัดแย้งบางอย่างก็ไม่ขัดแย้งเราต้องเอาความจริงมาตั้งและไล่เข้าไปนะครับ
ได้ถามเขาไหมว่าแล้วเธอมีไซยาไนด์เพื่อจะอ้างว่าเอาไปเกี่ยวเรื่องยาเสพติดของคุณก้อยเนี่ยแล้วสารต้านพิษไทโอซัลเฟตมีไว้ทำไม
เมื่อกี้ก็ถามเขาตอบไม่ได้นะ นะว่าเลยบอกให้เขาไปคิดให้ดีนะครับนะก็เดี๋ยวมาเรียนจะมาถามอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วเขาบอกไหมเขาเอาไซยาไนด์มาจากไหนครับ
เขาก็บอกว่าเขามาจากแด้นะครับ
ออกจากแด้
แด้แต่ว่าเราฟังได้ไงนะครับเราก็ฟังข้อมูลได้วันนี้อยากเจอก็ให้เจอไม่มีปัญหานะเราให้เขาพูดให้หมดนะครับยิ่งพูดหมดยิ่งเป็นประโยชน์เอางี้แล้วกัน
คือสรุปแล้วเขาเห็นแด้เอาไซยาไนด์มาผสมด้วยกับยาเสพติดเลยเอาตรงนี้มาบอกกับก้อยว่าเฮ้ยก้อยแสดงว่าก้อยเขาก็ติดยาด้วยประวัติ
ครับครับ ก็ไม่ได้ติดยาแต่เพียงว่าเขาอาจจะลองนะฮะ ทีนี้มันต้องดูอีกทีว่าไอ้สิ่งที่เขาให้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงนะเขาอาจเป็นคน
ครับครับเป็นกล่าวอ้างเฉย
นะครับเราไอ้พวกนี้เราไล่ได้หมดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับนะไอ้สิ่งทั้งหมดเนี่ยเขายังตอบไม่ได้หรอกนะ เช่นเราผ่าทุกคนมีไซยาไนด์ที่ผ่าตัดไอ้โทษที่ผ่าศพนะแล้วมันมาจากไหน นะอันนี้เขายังตอบไม่ได้
ดูเหมือนการที่
ต้องแพ้ด้วยพยานฐานนะครับนะผมเมื่อกี้ก็บอกแล้วบอกไม่เป็นไรคือจะรับยังไงรับมาเลยนะครับนะเมื่อกี้เขาบอกผมว่าเขาไปนั่งคิด หลายวันเขาไปนั่งคิดเมื่อคืนแล้วนะเขาก็อยากจะรับสารภาพแต่ผมรับก็รับมาไม่เป็นไรนะแต่ว่าการรับของเขาเนี่ยนะ มันไม่มีการรับสารภาพบอกว่าฆ่าใครเข้าใจไหมครับ บอกว่าเพียงแต่เอาไซยาไนด์ให้นะครับนะเพราะฉะนั้นเหล่านี้นะก็ไม่ใช่การรับสารภาพนะเหมือนที่เขายื่นเอกสารต่อเจ้าที่ราชทัณฑ์นะครับนะเพราะฉะนั้นเขายื่นเอกสารต่อเจ้าที่ราชทัณฑ์บอกรับสารภาพกับผมนะครับนะแล้วติดต่อกับพนักงานสอบสวนผมวันนี้เราก็มานะครับเพราะฉะนั้นเราเป็น ฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะครับนะเมื่อผู้ต้องหาอยากพบเราให้พบนะครับนะแต่ส่วนจะให้การยังไงเนี่ยนะจะเชื่อไม่เชื่อเนี่ยเราว่าตามพยานหลักฐานนะครับ วันนี้ก็ต้องเรียกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับนะก็น่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในส่วนของผู้ใกล้ชิดนะเดี๋ยวใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะเรียนให้ทราบนะครับนะครับผม
คำพูดของเขานี่